ง่วงไหมครับง่วงไหม
ง่วงครับ
ไม่ถามพี่ๆนักข่าว
อ๋อ
พร้อมแล้วครับ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้พร้อมแค่ไหนคะ
โอ้ผมพูดก่อนเลยละกัน
อ่า
คือรู้สึกว่าแก๊งกี่หมื่นฟ้าพวกเราอ่ะพร้อมมากๆเลยครับผมพร้อมที่จะทำโชว์พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับคนอื่นแล้วก็มอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับพี่ๆทุกคนเลยครับ
เป็นไงครับน้องได้นอนกันหรือยัง
นอน
ครับ
นิดหน่อยอ่ะ
นอนน้อยแต่นอนนะ
อ่า
ก็เห็นออกงานทุกวันเลยหลายคนกังวลแบบเรื่องเวลาการซ้อม
ครับก็ไม่ต้องห่วงครับพวกเราเต็มที่อยู่แล้ว
ครับผม
คือแบบทุกคนแบบว่า มั่นใจกว่าตอนแรกเยอะมากๆครับ ก็เหลือแค่ความตื่นเต้นเฉยๆแค่ตอนนี้ครับ
ตอนแรกที่บอกว่าไม่มั่นใจคือห่วงเรื่องอะไร
ห่วงเรื่อง ตอนแรกที่บอกไม่มั่นใจคือเรื่อง อาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้มา run through ด้วยตอนที่ตอนที่บอกยังไม่มั่นใจ ยังไม่ได้เห็นเวทีจริงๆว่าแบบความกว้างเวทีแค่ไหนหรือว่า stage เป็นยังไง แต่พอได้มา run through สองก็มา run through แบบสองวัน ครับก็พอมา run through แล้วก็รู้สึกเฮ้ยสบายใจขึ้นเยอะเลยแบบ เห็นแบบภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าแบบแสงสีเสียงอะไรทุกอย่างก็มั่นใจครับ
ความพิเศษของวันนี้จะเห็นอะไรที่พิเศษ
ก็คือจะได้เห็นอย่างแรกเลยคือโชว์เดี่ยวของพวกเราครับผมก็แต่ละคนนั้นก็จะมีโชว์แต่ละโชว์ที่แตกต่างกันครับผมก็รอติดตามได้เลยครับแต่คือทุกโชว์นั้นน่ะสนุกมากๆแน่นอนม่วนจอยสุด
แพตตี้ของเราพิเศษยังไงลูกโชว์เดี่ยวของเราเนี่ยคาดหวังแล้วนะ
เต้นไหม
ก็จะเป็นเรื่องมันพูดได้เหรอครับ
นิดหน่อยไง
spoil ลูกเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
ก็เอ่อมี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 เต้นครับ
เออ
เป็นสิ่งที่แบบยากสำหรับผมแต่ว่าก็ฝึกซ้อมมาเป็นอย่าง
เฮ้ยแต่ผมเห็นโชว์น้องแพทดิแบบดีมาก
ๆจริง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 
step มันขนาดไหน step มันขนาดไหน
โอ้โห
เออท้องไปเลยเหรอ
เฮ้ยไม่แต่ของจริงๆทุกคนดีหมดเลย
เออ
ทุกคน
ดีของแม็กก็ดี
ดี
ของแม็กก็ดี
ทุกคนที่ลงผมด้วยดีหมดเลยครับว้าวทุกคน
ถูกแล้วครับ
คือทุกคนอะตั้งใจทำโชว์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นโชว์เดี่ยวโชว์คู่โชว์รวมแล้วก็มีโชว์อื่นนะครับผมคือตั้งใจสุดๆแล้วคือแบบทุกคนแบบใส่ใจกับทุกๆโชว์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบแค่แบบลายเต้นแบบแค่นิดเดียวเงี้ยแบบเอาแล้วอย่างนี้
เฮ้ย
ครับไม่แบบอันนี้ส่วนตัวพี่แบบพี่แบบเฮ้ยแบบเต้นอันนี้แบบรู้สึกไม่สวยว่ะก็เลยแบบถามถามอู๋ถามปออย่างงี้ว่าแบบเออมันเต้นยังไงมันเต้นยังไงแล้วพอแบบทำโชว์เสร็จก็มาถามเพื่อนๆว่าเออแบบโชว์พี่เป็นไงบ้างหล่อหล่อไหมเอ้ย
เอาจริงเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด
thank you bro thank you
อ่ะ อู๋เหรอคะโชว์
ไหน spoil หน่อยพี่โอ
เป็นยังไง
ก็พิเศษแล้ว พิเศษอะไรอ่ะ
ใส่ไข่
ใส่ไข่เลยเฮ้ยกี่ใบอ่ะเฮ้ยไม่เอาละพอก่อนก็
เพราะถ้าถ้าเต้นก็จะธรรมดานะเพราะเราเป็นแบบขา dance ตัวพ่ออะ
ก็เต้นครับอุ้ยไม่รู้เหมือนกันแต่อาจจะมีแบบ
พี่อู๋พี่อู๋ลำไทยครับ
อ๋อเออ
อาจจะมีติดปีกแล้วบิน
เฮ้ย
มีมุดลงดิน
เฮ้ย มีต่อไหม
ว่ายน้
เฮ้ย
จะแปลกกว่าทุกครั้งยังไงบ้าง
โอ้จริงๆก็ เอ่อ อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่า
เฮ้ย
อุ้ยมัน
ไม่คือ
พูดแล้วมัน
ไม่คืออู๋
มันมันออกมาเลยอ่ะ
อู๋ตอนแบบตอนที่อู๋ได้รับโจทย์มานะครับว่าแบบเออจะทำ solo stage อย่างเงี้ยอู๋คิดเยอะมากเลยว่าแบบเอ้ยจะเลือกเพลงไหนดีคิดเยอะมากๆว่าแบบเอ้ยอันไหนจะเข้ากับเราอันไหนจะแบบทำให้พี่ๆแบบได้เออได้แบบสนุกไปกับเราด้วยเป็นเพลงที่แบบ เออเป็นเพลงที่ทุกคนแบบเข้าถึงได้ เป็นเพลงที่ทุกคนแบบรู้จักอยู่แล้ว เป็นเพลงที่ดัง แล้วก็แบบรู้สึกว่าอุ้ยแบบแต่ว่าท่าแบบท่าเต้นเพลงนี้ยากมาก เพราะว่าแบบอู๋เป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าแบบคือเพลงเพลงเนี้ยมันแบบคืออีกแบบคนเป็นคนละเลเวลเลย
ำ
เป็นแบบ feel ระดับโลกเลยครับผม
เฮ้ย
แบบอู๋ก็เลยแบบมีความกังวลตอนนั้นก็คือออกกองอยู่ ออกกองอยู่แบบเฮ้ยแบบพี่โทแบบคือ มันโคตร challenge ผมเลยว่ะเราต้องทำยังไงดีวะ
ไม่คือตอนเนี้ยงานมันหนักที่ผมมาก
ตอนนี้ก็คนรอดูแล้วนะ
โชว์พี่อู๋ได้เซฟ spoil สามคำเป็นยังไง คนจะได้เห็นอะไร
เอาเป็นว่าดีมากๆละกัน มิดไหมมิดอยู่นะ
เบสสุด
อ่ะแล้วโชว์ของเราล่ะลูก
ครับก็ของเซฟหรอ spoil นิดเดียวคือเป็นเพลงที่เป็น challenge ครับใน
เฮ้ย
แค่นั้น ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นแบบเป็นเพลงที่ mass
เรือกล้วยอะนะเรือกล้วย
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
โยกโยกเลยนะ
ใช่
ครับผมแต่ว่าแบบเพลงเซฟนั้นเอาจริงนะสำหรับผมอะรู้สึกว่าเหมาะกับเซฟมากเพราะว่าแบบเซฟยังไงดีแบบ รู้สึกว่าพี่ๆหลายคนนะอยากเห็นเซฟในหลาย ๆ บริบท ซึ่งบริบทเนี้ยทุกคนอยากเห็นแน่นอนครับรอติดตามเลย
จริงครับจริง
ถูกต้อง
เห็นว่าพี่เซฟก็ร้อนแรงอยู่นะ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเพลงที่เรามีความหมายเกี่ยวกับมีความสัมพันธ์กับเรายังไงบ้าง
เอ่อจริง ๆก็คิดว่าเป็น
เป็นเพื่อน
เป็นเออเป็นเพื่อนเป็นอะไรที่แบบเอ้ยอะไรนะมันยังไงอย่างเงี้ยอะไรเอ่ยยังไงเอ่ยอย่างเงี้ยเออ feel feel นี้ครับ
อ่ะแล้วแล้วพี่อู๋ถ้าให้สามคำกับเพลงเซฟที่จะโชว์
เอ่อ น่ารักมากครับ
เฮ้ย
อืม
อืม
อ่ะพี่โทพี่โทพี่โทเป็นไงครับ
ครับผมสำหรับเพลงของผมนะครับอ่ะผมจะไม่พูดเยอะให้เพื่อนๆพูดแทนผมละกัน
อืม
อุ้ยระดับโลกเลย
อ่าคนละสามคำให้พี่โทหน่อยอ่า
อ่ะต้องโทพี่โทเป็นยังไง
ห้ามใช้คำว่า act
โอ้ยกำลัง
เฮ้ย
แต่มัน act จริงอะดิ
อ่าอ่าอ่า
แบบโคตร act เลย
เออ
อืม
ก็ตึงก็ตึง
ครับก็คือแบบตอนที่ผมได้โจทย์มาอย่างเงี้ยผมว่าคือก่อนที่จะมี fan meet หรือแบบก่อนที่จะรู้ว่าจะมี fan meet เงี้ยผมมีเพลงอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าจะทำอะไรดี
เฮ้ย
เตรียมมาตั้งแต่อยู่บ้านแล้วครับ ก็เลยแบบเออเอาเพลงนี้ดีกว่า เพราะว่าแบบด้วยลายเต้นที่แบบเป็น challenge ของผม แล้วก็แบบเพลงก็ challenge เหมือนกัน ในแบบในเรื่องหลาย ๆ เรื่องเลยแบบเรื่องเสียงอะไรพวกเนี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็น challenge ของผมแล้วผมอะอยากก้าวข้ามจุดจุดๆนั้นไปให้ได้ครับผมก็ฝากติดตาม
ขีดจำกัดนะพี่
ใช่
ยอม
พี่โทครับพี่โทมีมีคำถามทำไมเวลาโชว์ต้องดึงหน้าด้วย
เฮ้ย
ขนาด run through เขายังใส่แว่นยังแว่นมาใส่เลย เปลี่ยนชุดด้วย
ขนาดซ้อมในห้อง
เปลี่ยนชุดซ้อมในห้องซ้อมเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกลับมาเป็นเสื้อเชิ้ต
อ๋อ
ตอนแรกแบบใส่เสื้อแบบเบล
จริงๆ
เสื้อเสื้อฮาวาย
อ่าแล้วเขาเตรียมมาสองชุดไง
พอพอพอถึงคิวที่เป็นเพลงตัวเอง ไปเปลี่ยนเป็นเสื้อเชิ้ตดำกับกางเกงสแล็กสีดำ
เออ
แล้ว
อันนั้นคือแค่ซ้อม
แค่ซ้อม
แค่ซ้อม
วัน blocking ที่ยังไม่ได้มา run through ที่นี่แล้วถึงเพลงตัวเองไปเอาแว่นมาใส่
เออ
พี่อู๋ด้วย
ใช่ใช่
ใช่คือไม่คือตอนนั้นอะผมมาเห็นอู๋แบบใส่เสื้อเชิ้ตสีดำแล้วก็แบบกางเกงยีนสีดำหล่อๆอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออแบบหล่อคนเดียวมันเหงาไปไงเราก็แบบมาหล่อด้วยละกัน
เฮ้ย
แต่ว่าเตรียมมาจากบ้านนะ
จะเตรียม
ทำไมอ่ะ
ใช่เตรียมมาจากบ้านครับ ไม่คือหลังจากที่จะซ้อมอ่ะมันแบบพวกเราต้องไปทำคอนเทนต์ต่อก็เลยแบบเออต้องแบบชุดดีๆไง
แปลว่าโชว์นี้คือโชว์ของเรา
ไม่ได้ใส่สีดำไม่ใส่สีดำใส่เจ็ดสี
คือหล่อเลยว่างั้น
หล่อ
เดี๋ยวเลยครับ
โอ้โหให้ให้เพื่อนๆพูดดีกว่าถ้าเกิดว่าผมพูดมันจะนี่ไป
เฮ้ย
แสดงว่าโชว์เราก็คือร้องไปก็คือเปลี่ยนชุดหมายถึงสองนาทีนึงเปลี่ยนเปลี่ยนไหมหรือว่าชุดเดิม
ใช่ใช่คือเวลาตอนที่พี่โทเต้นอยู่เงี้ยเดี๋ยวจะมีแบบอยู่ดีชุดก็เปลี่ยน
มันฮุกอย่างเงี้ยเปลี่ยนเหรอ
ใช่แบบ
เฮ้ย
โซโล่อีกชุดนึงเหรอ
ใช่
ใช่
เฮ้ย
คาดหวังแล้วนะ
feel โชว์เปลี่ยนหน้าครับ
ครับผมก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับเอ่อ solo stage ของผมครับ
Yeah
อ่ะรอรอกล้องเลยลูก
ครับก็ของก้องเป็นเพลงที่ว่าทุกคน
เปลี่ยนชุดเหรอ
ไม่เปลี่ยนทุกชุด ของก้อง
น้อยหน้านะ
ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาเป็นแบบโชว์เปลี่ยนหน้าไงของเรา
เสียบทุกดอกแล้วบอกว่ารัก
เอ้ยอันนี้อันนี้ชอบครับผมโอ้โหตบหัวตบหัวแล้วรูปหลังนี่ใช่เลย
ถึงไหนนะ
ของก้องเป็น
ของก้องของก้องเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะร้องได้รู้จักอยู่แล้วครับ เป็นเพลง challenge ใน TikTok เหมือนกันด้วย จริง
ถ้าพี่ร้องไม่ได้ทำไงอ่ะ
ได้แน่นอน
อ่ะลองลอง
ถ้าร้องไม่ได้นะ ให้
ให้
ไม่มีทางเราไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
ใช่
ร้องได้
คือยังไงก็ร้องได้
ถ้าลองไม่ได้ต้องมาสัมภาษณ์ผมทุกๆงานเลย
ถ้าถ้าถ้าร้องได้
ถ้าลองได้ก็ต้องมาสัมภาษณ์พวกผมทุกๆงานเหมือนกันครับอ๋อสำหรับ
ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นพี่จะเรียกกล้องโทมัสทุกงาน
เฮ้ยยอมไหมล่ะ
ผม
ถ้าร้อง
ไม่เป็นไรพี่โทใจเย็น
ไม่แต่ของก้องอะเป็นเพลงช้า
ช้ามาก
ของอ่ะอ่ะอ่ะ
ช้าแบบ
ของก้องท่าเต้นจะเป็นแบบอ่ะ spoil นิดหนึ่งก็ได้เป็นแบบ
บัลเล่ต์ป่ะ
contem ป่ะ
เพลงจาก
อืมใช่
ดิสนีย์ครับ
เดี๋ยวไม่ตรง
เป็นเพลงจากดิสนีย์บอกบอกแค่นี้เพราะดิสนีย์มีเพลงเยอะไงก็
อ๋อ
บอกได้ใช่ไหมครับพี่
บอกไปแล้วลูก
เป็นเป็นเพลงช้าแบบ feel ดิสนีย์เป็นแบบ
ใช่แบบ
เพลงช้ามาก
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ช้าเป็นไม่ช้านะ
เป็น
ไม่อยู่ในดิสนีย์ใช่ปะ
เป็น My Little Pony ครับ
ไม่ใช่ดิสนีย์ด้วย
ไม่ใช่ดิสนีย์เหรอ
อ่ะพี่โทเพลงของก้อง ให้สามคำสิ
คือคือส่วนตัวผมอะอยากพูดสาระแต่ว่าน้องก้องไปเวนั้นแล้วไม่ได้แล้วครับเอ่อสามคำให้กับน้องก้องคือโหเตรียมกล้องเลย
เตรียมกล้องนั้นเหรอ
เตรียมกล้องถ่ายรูปครับ
อ่า
แต่กล้องเตรียมแล้วใช่ไหม
เตรียมแล้วครับ
ใช่ไหม
ขี่พรมอ่ะ
พี่ป๋อล่ะคะโชว์ของพี่ป๋อเป็นไงคะ
โห อันนี้คือเป็นโชว์ที่ ไม่เคยโชว์อันนี้มาก่อน แบบ
อ่า
แบบนี้สไตล์นี้
เขาพี่ปอยเป็นแบบเพลงเร็วเลย
เร็วมาก
ใช่เป็นแบบ rockstar แบบโยเย
คือวันนี้ผมแบบแรปเลย
ใช่
อ่า
แรปทั้งเพลง
ตานั่นแหละ
โยโย่
มันเป็นแบบ feel แบบรัวๆใช่คือตอนแรกมาแบบนิ่งๆนะแบบหยิบอะไรมาใส่เลือกกล้วยก็มีไม่กิน
อืม
ซึ่งก็ยืมแว่นของพี่โตเออก็คือเอาใช้ลูกกัน
ใช่
แรปหรือล็อก
สรุปอะไร
ทั้งทุกอย่างเลยครับ ช้าแรปล็อกเต้น
ใช่เป็นแบบรวมมิตรรวมมิตร
ใช่ฮิปฮอป contem หมดเลย
เห็นว่าเห็นว่าพี่ป๋อแบบเต้น B-boy หมุนเป็นลูกคางเลย
ลูกค้างเลยเหรออูโชว์ดิ
เหมือนเมื่อวานหมุนตกเวทีด้วย
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
เราจะว่าเรานั่งคุยกันเลยดีกว่า
อ่ะโชว์พี่ป๋อเป็นยังไงคะพี่เต๋
ดีครับดีดีเลย
หมายถึงว่าโชว์
ใช่ครับโชว์ครับโชว์นี่ชอบเลยนะ
ชอบโชว์
ชอบโชว์ชอบโชว์ ครับ
อ่ะแล้วโชว์ของเรา
ของตีก็เป็นเป็นเพลงช้า
ช้าช้ามาก
แสดงว่าไม่แสดงว่าเราพูดจริงอยู่คนเดียว
เป็น
ทุกคนเงียบ
เป็นเพลงปานกลางครับ
มันช้าไปแล้วมันช้าไปแล้ว
ค่อนข้างเร็วนิดนึง
ช้าปานกลางค่อนข้างเร็ว เริ่มเริ่มมา
ปานกลางและเร็ว
เร็ว
ไม่คือมันช้าไปแล้วช้าทั้งเพลงแล้วก็ช้าไปที่จะแก้ด้วย
ไม่ไม่ไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้าเป็นเป็นเพลงที่มีจังหวะในหัวใจ
ทุกคนทุกเพลงก็มีจังหวะ
เป็นเพลงอะไรเพลงช้างอะเพลงช้าง
ได้เป็นแบบ
แบบช้างช้างช้างเหรอ
ใช่อย่างเงี้ย
แล้วเพลงช้าเป็นอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างเต้นได้ไหม
อืมพูดได้ไหม
เห็นว่าพี่ตีนอนเต้น
ใช่เป็นตีนี่คือเอาเท้าชี้ขึ้นฟ้าเลย
ใช่เหมือนตีใช้แค่จริงๆแล้วเพลงนี้ของตีอะจริงๆใช้แค่หน้าในการขยับเลย
อ่า
ลองที่สาธิต
อาจารย์ที่นี่ที่ตอบมา
โอเค
ใช่ใช่ใช่
วิบวิบป๊อปป๊อป
วันนี้ดูหลัก
อ่ะพี่พี่จะเชื่อตีได้ไหมพี่ป๋อ
อุ้ยที่จริงตีอะ
เขาไม่ได้นะอุ้ยเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยเมื่อกี้ความเชื่อไม่มีแล้ว
เอาอุ้ยก็ก็คือตีเป็นเป็นเพลงช้าครับเนี่ย
คือ
ใช่
ถ้า
เออ
ถ้าถ้าให้พูดตรงๆนะไม่ควรเชื่อใครในนี้เลย
ไม่มีใครพูดความจริงอะ
ทุกคนแกล้งหมดเลยครับ
วันนี้เราจะได้ดูโชว์อะไรกัน
คือ
มันเล่นตลกกันจริงๆวันนี้
คือแบบตั้งแต่ตั้งแต่หลังผมไปอ่ะคือแกล้งหมดเลย
โอ้โห
ไม่คือตอนแรกมันเป็นนี่ไงเป็นแบบข้าวกับกับอันนั้นเป็นแกงหมดเลย
อ่าใช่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 
ใช่
เฮ้ยผมอยาก spoil แบบ spoil ชื่อเพลงเลยได้ไหม
เฮ้ย
ได้ได้ถ่ายเลยเลย
ที่รักครับ
อ่า
จริงปะเนี่ย
มีใช่ป่ะ
มีด้วยเหรอ
มีเพลงนี้ด้วยเหรอ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
อาจจะตกใจนิดนึงแต่ว่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์
เออเออเออ
ชอบชอบเลยชอบเลย
นี่นี่ไม่บอกไว้ก่อนทุกคนจะได้เตรียมร้องไง
ใช่ใช่อ่ามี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 อีกมีอีกหลายเพลงเลยจริงๆอ่ะ
อ่าใช่ครับผมก็มีเพลงในซีรีส์ด้วยครับ
อ่าครับผม
อ่ะถามถามตุ๊กตาหน่อยได้ไหมคะถึงนี้แต่ละคนให้ตุ๊กตา
อุ้ย
อุ้ย
อ้าว
เซ็นตุ๊กตาของตัวเอง
อ่ะของแพท
ยังไงลูก
ตุ๊กตุน
อุ้ย
อ่ะตุ๊กตุนก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไรลูกคือมันอยู่ใต้มากอ่ะอยู่ต่ำมากเลย
หยิบขึ้นมา
หยิบขึ้นมาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอให้ครับ
ได้
เออ
เออหนูห้อยต่ำไปลูกเออ
เฮ้ย
พี่ลงเซ็นก่อนก็ได้ลูก
อ่ะพี่โทก่อนอ่ะพี่โท
ครับผมแล้วครับ เป็นนี่เลยครับผมพี่หมื่นฟ้าใส่หมวกจิ้งจอกครับ เป็นสีส้ม ถ้าเกิดว่าใครชอบสีส้มนะครับ
มีชื่อไหมเดี๋ยวนะคือ คนชอบสีส้ม
ต้องต้องชอบของต้องชอบของเราสิไม่ใช่ชอบแค่สีส้มเหมือนพี่
อ๋อครับ ไม่ก็ถ้าชอบสีส้มแล้วอย่าลืมชอบผมด้วยนะครับ
มันเหมือนรักตรงไหนมันเหมือนรักตรงไหน
อ๋ออ๋อมันเหมือนผมพี่คือตัวจิ้งจอกครับเป็นอีโมจิแบบอ่าแทนตัวผม
ในอดีตไงใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้พี่โทแบบใช้เป็นอีโมจิกบ
กบปะ
ล้อเล่น
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนปะล่ะเปลี่ยนปะล่ะเราเปลี่ยนปะล่ะ
เปลี่ยน
ปะล่ะลองกล้องเปลี่ยนเป็นไข่ต้มแล้วพี่เป็นกบ
อะไรนะ
ปะล่ะ
อะไรนะคู่นี้อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวน้องกล้องเปลี่ยนเป็นลูกเจี๊ยบหรือไม่ก็ปลาบู
อ่า
แล้วพี่เป็นกบให้
ไม่ครับอาจจะเป็นแบบว่าแบบไอรอนแมน
ช่วยจะช่วยเย็บข้างหน้าทำไม
มีชื่อไหมคะ
ชื่อของเราอะ
ชื่ออ๋ออ๋อน้องน้องอ๋อน้องคนนี้ใช่ไหมครับ น้องคนนี้ยังไม่มีชื่อเลยครับผม ก็แบบอยากให้พี่ๆแบบไปตั้งชื่อน้องให้หน่อย
ตาเฉียว
แบบซื้อซื้อกลับบ้านแล้วก็ตั้งชื่อให้นะครับ แล้วก็แท็กผมมาด้วยว่าน้องชื่ออะไรกันบ้าง
อ่า
อ่ะใครพร้อมพี่ก้องไม่พร้อม
ต้องออกมายัง
ก็ไม่พร้อมแบบ
เอาแพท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 ไอโชว์หน่อยลูก
ได้ ได้แล้วเอ่อของผมก็จะเป็นท้ายแสกกลาง
เฮ้ย
เฮ้ยแสกกลางยังโดนเท
ปัดเป๋จะเดียว
เออ
ครับผมก็เป็นเอ่อตุ๊กตาของตัวละครไทป์นะครับตาสีน้ำตาลเออ
เทียบหน้าเทียบหน้า
เทียบดิเทียบเทียบเทียบหน้าให้ดู
เหมือนเรายังไม่เชื่อเหมือนกันนะ
มีความฝรั่งนิดนึง
ฝรั่งนิดนึงด้วย
มีแบบสีส้ม
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ที่รักต้องเป็นหมวกกันน็อกวะ
มีอะไรเนี่ย
ดูอะไรเนอร์นี่
เหมือนเลยนะเหมือนเลย
พี่อู๋ครับ
สำหรับโอนะครับก็เป็นนี่ที่เดียว
เหมือนยังไงเหมือนยังไง
ที่เดียว
หูตาสีเขียวด้วย
ใช่เป็นลูกครึ่ง
ครึ่ง
ฮะ
ครึ่งอะไร
ครึ่งครึ่งผมครึ่งนะแค่ไม่ใช่แล้วอะไรเนี่ยก็นี่นะครับตาสีเขียวด้วยก็
เทียบใกล้ๆหน้าสิ
เทียบใกล้ๆ
เทียบใกล้ๆหน้าหน่อย
เทียบเทียบกันใช่
อ่าก็ใครอยากได้นะครับก็ซื้อได้นะครับ
ทำตาสีเขียวนี่ดิ
ตาสีเขียวด้วยเหรอ
มันได้เหมือนไง
โอ้ยอันนี้ผมไปทางไหนดีนะ
อ่ะเซฟลูก
ครับผมอันนี้ก็เป็นตุ๊กตา
นี่ยังไม่ได้พูด
น้องเฮียครับ
ต้องมันหมวกกันน็อกอ่ะ
ผมสีน้ำตาล
ไม่ถอดได้ปะ
ไอเหมือนไหมลูก
ผมไม่ต้องไม่เหมือนไม่เด็กเหมือนก็เหมือน
เฮ้ยเหมือนจริง
เฮ้ย
เปล่า
เออ
เราจะขายตัวไหนตัวตัวที่เราถือหรือตัวที่คนถือ
โอ้ย
เหมือนกันมากเลยอ่ะ
ขายตัวที่คนถือได้ไหมอ่ะ
ขายคนที่ตัวถืออะไรนะ
คนที่ถือตัว
ฮะ
เอาคนที่ถือตัวเนี่ยคนที่หน้าเคารพคนที่ถือตัว
ตา
อ่ะไม่เป็นไรกล้องพร้อมแล้ว แก้แต่ยังกล้องหยิบขึ้นมาเออพร้อมแล้ว
ครับ อันนี้เป็นที่รักสีแดงครับผม
อ่า
ใครชอบสีแดงก็ซื้อ
ใครชอบสีแดงก็ซื้อได้
หรือเราคำตอบไปเลย
ใครชอบกินสตรอจะบอกมะเขือเทศแล้ว ใครชอบกินสตรอเบอรี่ครับ แนะนำเป็นที่รักถือ ที่รักใส่หมวกสตรอเบอรี่เลย
อ่าอุ้ย
ไม่เอาแล้วเหรอ
ที่รักที่รักดิ้นจริงๆเลย
ดื้อ ดื้อเหมือน
ดื้อดื้อ
เหมือนน้าตัวก็
ดื้อเหมือนนักแสดงเลยครับ
ถ้าเหมือนเราตรงไหนอะถ้าเหมือนเรา
ตรงตรงไหนอะ
เฮ้ย
เออเกือบเกือบเหมือนนะ
นี่ถ้าเกิดว่าสังเกตทรงผมดีนะครับ มันจะเอ่อมีหน้ามาที่หนาหน่อย
อ่า
แต่ว่าวันนี้เรากล้องมาเป็นแนวแสกแสกข้าง แล้วก็หน้ามาแบบซีทูครับ แต่ว่าธรรมดาแล้วน้องที่รักจะมีหน้ามาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยครับ
เป็นหมวกกันน็อก
นั่นก็คือเป็นหมวกกันน็อกนั่นเองนี่คือคือจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะครับ อันนี้หมวกกันน็อก
ลายสตรอเบอรี่
ถอดได้ไหม
อ๋อ
ขอสาธิต
อันนี้เป็นหมวกกันน็อกลายสตรอเบอรี่เหรอ
อ่ะใช่ นี่ถ้าเกิดว่าเปิดขึ้นมาครับจริงๆแล้วถอดได้
เฮ้ย อ้าว
อันนี้ดิ
เอออันนี้ได้อันนี้ได้
คิดว่าแหวกได้เฉย
มามา
เจ้าของยังงงอยู่เลย
ถอดได้เหรอเออพี่พี่โทเปิดได้ดิไม่มันถอดได้แต่งตัวได้แต่งตัว
พี่โทก็ถอดได้
เออ
เฮ้ยพี่โท
อ่ะยืมหน่อยอ่ะ
อยากใส่บ้าง
ครับผมนี่โอ๊ยแบบไหนๆก็แบบมีหมวกของเอ่ออันนู้นอันนี้อันนั้นเลยนะครับ ก็แบบพี่ๆสามารถแบบเอ่อทำหมวก create หมวกมาแล้วก็แบบ
อ๋อ
ได้ไหมได้ไหม
ได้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 อ่ะพี่ปอ
ซึ่งถ้าใครชอบสีส้มก็ตัวนี้ได้
อ่า
พี่ปอครับ
ครับก็ตุ๊กตาพันลีครับ
โอ้โหทำไม
ก็ สำหรับ
โอ้โหทำไมขนาดนี้เลยอ่ะเรา
เออ
อุ้ย
เออจริง
แหวกองแหวกอกอ่ะ
เพราะว่าพันลีเขาชอบอย่างนั้นไง
อ๋อ
เออ แล้วก็คือสำใคร
พี่ได้
เป็นตาสีน้ำตาลครับใครชอบสีน้ำตาลก็ซื้อได้เหมือนกัน
เหมือนเราตรงไหนเหมือนเราตรงไหนน้ำตาลนะ
เหมือนเราตรงไหนอะครับทรงทรงผมได้ปะ
ได้ทรงได้
วันนี้วันนี้วันนี้แหวกมาไง
เฮ้ยวันนี้ทรงเฮ้ยวันนี้ทรงเหมือนอะไรเนี่ย
เออ
นี่ทรง
ตุ๊กตาเรามีอะไรบ้างเขาถอดหมวกได้เราถอด
อุ้ย
เราต้องแตกต่างแตกต่าง
ตอนนี้ถอดนี้ถอดนี้ได้ถอดนี้ได้
ถอดอถอดถอดสายได้ไหมครับ
ได้
อ่ะ
อ่ะไม่ต้องถอดอ่ะพี่ตีครับ
อันนี้ถอดอะไรได้ตีอันเนี้ยถอดอะไรได้อันเนี้ย
ตายแล้วถอดอะไรได้ ถอดไม่ได้แล้วดิเพราะว่าพี่ปอถอดนี้ไปแล้วก็ถอดนี้ได้เหมือนกัน อ่า แต่ว่านี่คือใกล้ใจ
ใกล้ใจเวอร์ชั่น ตาสีม่วงหน้าตาจิ้มลิ้ม
เรายังไงเทียบหน้า
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
จิ้มจริงไหม
โอ้เหมือนเด้
เหมือน
เฮ้ยวันนี้วันนี้ได้อยู่นะเพราะว่าเขียนตาตาสี
อ๋อใช่เพราะวันนี้เขียนตามาเหมือนกันไง เห็นตุ๊กตาแล้วก็เลยแบบอุ้ยเขียนตาดีกว่า
อ๋อ
โอ้
ฮะ
เอ้า อ่ะทั้งคนทั้งหมดหยิบขึ้นมาโชว์ไอ้ขึ้นมาจะถ่ายรูปอ่ะหยิบขึ้นมาก่อน
ซื้อได้ที่ไหนอยากได้อยากได้
ครับผมสามารถซื้อได้ที่ ดี เอ็ม ดี Shop นะครับ ตรงหน้าตรงนี้เลยครับผม
หน้าตรงนี้
อ่ะแล้วคนที่เขาไม่ได้มาวันนี้
ออนไลน์ออนไลน์
ครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาวันนี้ครับ ก็สามารถซื้อใน ดี เอ็ม ดี Shop ได้เหมือนกันครับผมทางออนไลน์เลยนะ แล้วก็ขอฝากวันนี้ด้วยนะครับผมเป็น YourSky Fan Meet นะครับ ก็เป็นแฟนมีตครั้งแรกเลยของพวกเรากี่หมื่นฟ้าครับผม เป็นที่แรก ที่มีแฟนมีตที่ไทยครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็แบบฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังมี บัตร live stream ขายอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าวันแบบถ้าเกิดว่าวันนี้แบบพี่ๆมาไม่ได้นะครับ หรือว่าแบบดูไลฟ์อยู่อย่างนี้แล้วแบบอยากติดตามพวกเราแบบทำโชว์อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ thaiticketmajor dot com นะครับผม
ใช่ครับก็ซื้อได้ทั้งวันเลยก่อนก่อนโชว์
ใช่ครับ ตอนโชว์ก็ซื้อได้นะครับผมถ้าเกิดว่าแบบไปถึงเรา ครับส่วนว่าอุ้ยอุ้ยเราตื่นสายอย่างนี้ โอ้ขึ้นโชว์แล้วซื้อได้ครับ
โอ้ยนี่แม่ตื่นเย็นแล้วแล้วถ้าแบบตื่นแล้วขึ้นโชว์แล้วอ่ะ
พี่
ครับ
แต่ไม่เป็นไรตื่นกันทุกคนนะพี่
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ